การนึ่งก้อนเห็ดค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะนะโมฟาร์มก็จะมาเรียงให้ดูนะคะ
เตาลูกทุ่ง
เตาลูกทุ่ง
จะนึ่งได้ทีนึง35 ก้อนเนี่ยเป็นดีที่สุดเพราะว่าเราจะควบคุมอุณหภูมิได้ แต่ถ้าเรามีเวลามากๆต้องนึ่งถึง3 ชั่วโมงเราสามารถนึ่งได้ถึง50 ก้อน
อันนี้นึ่งประมาณกี่นาทีเอ้ยกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงครึ่งก็จะได้ตัวนี้ก็คือเต็มแล้วใช่ไหมคะ
ยังอีกแถวเหลือแถว
อ๋ออีกแถวหนึ่ง ก้อนเห็ดที่เราอัดก้อนไว้ตั้งแต่เมื่อวานคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเตาลูกทุ่งใช่ไหม
เตาลูกทุ่ง ไม่ให้มันแตกไม่ให้มันล้นแต่ถ้าเราไม่มีเหล็กแบบนี้เราใช้เชือกก็ได้ ผูกรอบไว้
เชือกฟางอย่างเงี้ยเหรอ
เชือกฟางก็ได้เชือกมัดก้อนฟางอยู่ก็ได้ ตอบไปก่อน
นี่ก็จะ สาธิตการทำก้อนสูงเอ้ยชั้นสูงใช่ไหมคะ
ใช่
สูงขึ้นใช่ไหม
ถ้าเราไปเรียงข้างบนมันจะเรียงยาก
อ๋อ
มีทำให้ง่ายต่อการ ลุกขึ้น ก้อนปุ๊บแล้วเราก็อุ้มขึ้นเลย
7 ก้อนแล้วเราก็อุ้มขึ้นเลย
ได้35 ก้อนเราก็ใช้ถุงสวม
ตัวนี้35 ก้อนนะคะ
อันนี้คือถุงขนาด36 คูณ 42
36 คูณ 42ฝั่งนี้มันจะเบี้ยวไหมคะหรือว่าไม่เป็นไร
ไม่เบี้ยวหรอกเดี๋ยวแต่ง
อ๋อเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวพอเราคุมแล้วเราก็
อ๋อพอคุมเราก็แต่งได้อีกทีนึง
ดึงให้ตึงให้ตูดลงมาชนกับก้อนฟางเลย จะได้ไม่เปลืองฟืนไม่เปลืองไฟ หาฟืนไม่ได้ก็ใช้แก๊ส
เตาแบบนี้ใช้เตาแก๊สก็ได้
เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูเตาแก๊สว่าทำแบบไหน
ก็วันนี้เรามีฟืนอะเนาะเราก็ใช้ฟืนก่อนแบบประหยัดแบบลูกทุ่งเนาะ
ฟืนประหยัด
เดี๋ยวเรามาดูตอนจุดไฟกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่ก็จุดไฟเพื่อนึ่งครับ ตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆค่อยๆใส่ไฟไปก่อนช่วงแรกอย่าไปใส่ไฟแรงนะครับถ้าเกิดไฟแรงไฟเปลวไฟมันขึ้นมาถึงขนาดนี้ปุ๊บ พอตรงนี้มันจะร้อนปุ๊บ ก้อนฟางเราข้างในจะละลายจะทำให้เสีย เราต้องค่อยๆไฟให้น้ำมันเริ่มเดือดก่อน ถ้าน้ำเริ่มเดือดมันจะมีตรงนี้แถวนี้มันจะพอง พอน้ำเดือดปุ๊บเราใส่ไฟแรงได้อีกทีนึง แล้วตรงนี้มันก็จะไม่เป็นไรไม่เปียกไม่ร้อนมันปุ๊บมันเริ่มเปียกมันก็จะไม่ไหม้นะครับ จบแล้วเดี๋ยวค่อยมาทิ้ง ครับได้นะครับเนี่ยขนาดนี้พอมันเดือดได้ขนาดนี้ เราก็ใส่ไฟไปอีก1 ชั่วโมงครึ่ง นะครับ
นี่คือมันตึงๆอ่ะเหรอคะพอ
มันตึงแล้วเนี่ย
อ๋อพอมันตึง
เราก็ใส่ไปให้ 1 ชั่วโมงครึ่งใส่ไฟไปเรื่อยๆให้มันตึงอย่างเงี้ย พอครบ1 ชั่วโมงครึ่งปุ๊บเราก็มาใส่ฟืนเร่งไฟครั้งนึงแล้วก็ทิ้งก่อนไม่ต้องดูละ
ก็รวมๆแล้วทั้งหมดที่เรานึ่งนี่จะประมาณกี่ชั่วโมงคะ
มันก็อยู่ที่3 ชั่วโมงที่น้ำมันเดือดอยู่เพราะไฟเรา มันยังมีอยู่ใต้นี้อยู่เราไม่ต้องใส่ฟืนแต่มันมีถ่านอยู่ไง
อ๋อก็ประมาณรวมๆแล้วก็ประมาณ
3 ชั่วโมง
สามชั่วโมงเนาะต่อการนึ่งหนึ่งครั้ง
ใช่